เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ สามี ข้อพระคำหลัก หนึ่งเปโตร บทที่สามข้อที่เจ็ด เจ็ด พวกท่านที่เป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจ ในฐานะที่เธอเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และจงให้เกียรติเธอในฐานะที่เป็นทายาทร่วมรับชีวิตอันเป็นพระคุณ เพื่อคำอธิษฐานของพวกท่านจะไม่ถูกขัดขวาง อ่านพระคัมภีร์ มาลาคี บทที่สองข้อที่สิบสามถึงสิบห้า สิบสาม และพวกท่านได้ทำอย่างนี้อีกด้วย คือท่านเอาน้ำตารดทั่วแท่นบูชาของพระยาเวห์ร้องไห้คร่ำครวญเพราะพระองค์ไม่สนพระทัยหรือรับเครื่องบูชาด้วยชอบพระทัยจากมือของท่านอีกแล้ว สิบสี่ พวกท่านถามว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่รับ เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพยานระหว่างท่านกับภรรยาคนที่ท่านได้เมื่อหนุ่มนั้น แม้ว่านางเป็นคู่เคียงของท่านและเป็นภรรยาของท่านตามพันธสัญญา ท่านก็ทรยศต่อนาง สิบห้า แต่ไม่มีสักคนหนึ่งที่มีสติจะทำอย่างนี้ ผู้มีสตินั้นย่อมประสงค์อะไร ย่อมประสงค์ลูกหลานที่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น เนื้อหา เมื่อท่านพิจารณาคำว่า สามี ท่านจะเห็นความคล้ายคลึงกับคำว่า การเลี้ยงสัตว์ ดูคำว่า husband สามี กับคำว่า husbandry การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เกี่ยวข้องกับการดูแลและปลูกพืชผลและปศุสัตว์ สิ่งนี้ทำให้เราเข้าใจถึงหน้าที่ของสามี พวกเขาต้องดูแลภรรยาของตนเหมือนสวนที่ต้องการการบำรุงรักษา เพื่อให้ทั้งคู่เติบโตไปพร้อมกัน พวกเขาควรทนุบำรุงความเป็นสามีภรรยาของพวกเขา และทำให้ผู้เป็นธัญญาสวยงามและมีผลมากขึ้นกว่าเมื่อแต่แรกที่พวกเขาได้พบกัน ผู้คนชื่นชมภรรยาของผู้ชายบางคนเพราะผู้ชายเหล่านั้นดูแลสวนของพวกเขาได้ดี การดูแลสวนของผู้ชายสะท้อนถึงคุณลักษณะบุคลิกที่ดีของเขา สวนทำให้บ้านสวยงาม หากสวนมีความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวจะได้รับอาหารที่มีประโยชน์ ผัก และอากาศที่บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตาม หากสวนเต็มไปด้วยหนาม ความเจ็บปวดและปรสิตมากมายจะอยู่ในบ้านนั้น ผู้ชายที่แต่งงานแล้วหลายคนมักจะทุกข์และเศร้าอยู่เสมอ มักจะบ่นว่าภรรยาไม่ได้ทำให้พวกเขามีความสุข ภรรยาไม่สามารถทำให้พวกเขามีความสุขได้เมื่อพวกเขาเศร้าและทุกข์ พวกเขาให้เฉพาะสิ่งที่พวกเขาได้รับเท่านั้น หากท่านเป็นสามี สิ่งที่ท่านควรมอบให้ภรรยาคือสิ่งที่ท่านต้องการ ดูแลภรรยาและทำให้เธอมีความสุข เธอจะทำให้ท่านมีความสุขเช่นกัน ก่อนที่ท่านจะซื้อเสื้อให้ตัวเอง ซื้อชุดให้เธอด้วย หากท่านเรียกเธอว่าแม่มด มันได้ทำร้ายเธอไปแล้ว จงรู้ไว้ว่าท่านได้ทำให้เธอเป็นแม่มด เพราะเมื่อท่านจีบเธอใหม่ๆ ท่านเรียกเธอว่านางฟ้าไม่ใช่หรือ หลังจากที่ภรรยาเข้ามาในบ้านของท่าน เธอจึงกลายเป็นแม่มด คำจำกัดความอีกประการหนึ่งของการเลี้ยงสัตว์ตามพจนานุกรม ออกซฟอร์ด คือการจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากร สามีหลายคนดูเหมือนจะไม่เห็นอะไรพิเศษในตัวภรรยาของตน นั่นคือสามีที่ไม่ดี สามีที่ดีจะมองเห็นศักยภาพในตัวภรรยาในรูปแบบที่เป็นของประทานและความสามารถของเธอ และจะช่วยเธอจัดการอย่างเหมาะสมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในฐานะสามี ในการจัดการทรัพยากรของภรรยา ท่านควรจัดการกับสิ่งที่เกินพอดีและข้อบกพร่องของเธอด้วย นั่นคือแง่มุมของการกำจัดวัชพืชในการเลี้ยงสัตว์ ข้อบกพร่องเหล่านั้นจะพยายามขัดขวางไม่ให้ของประทานของเธอเบ่งบาน แต่เป็นหน้าที่ของท่านผู้เป็นสามีที่จะระบุและลดข้อบกพร่องเหล่านั้นให้เหลือน้อยที่สุด สามีที่ดีจะไม่บ่นเกี่ยวกับข้อบกพร่องของภรรยา เขาจัดการมันเพื่อให้แน่ใจว่าข้อบกพร่องเหล่านั้นจะไม่หยุดของประทานของเธอที่เบ่งบานอยู่นั้น สามีที่ดีจะทำงานร่วมกับภรรยาอย่างอดทนเพื่อเอาชนะข้อบกพร่องของเธอและเสริมสร้างของประทานของเธอ ผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมก็มีข้อบกพร่องเช่นกัน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเขามีสามีที่ดี แม้ว่าพวกเธอจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก็ตาม และทำให้สามีของพวกเธอภูมิใจในวันนี้ ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดแสดงให้ข้าพระองค์เห็นทุกสิ่งในฐานะเป็นสามีที่ดี ที่ข้าพระองค์ต้องทำเพื่อภรรยาในการรับการอัศจรรย์ที่พระองค์ประทานให้ และโปรดประทานพระคุณให้ข้าพระองค์ทำสิ่งเหล่านั้น ในพระนามของพระเยซู อาเมน